สนับสนุนโดย KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนเราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการปัจจุบันนี้ก็เหลือไปถึงร้อยแล้วนะครับวันไหนที่นักท่องเที่ยวเขาดุด่าเนี่ยสงรูปตจบเรียโทรเนี้ผมถามบางคนน่อ ส่งลูกจบเรียาโทรเพื่นี้ผมถามบางคนนะครับวันนีน้นะครับดินดีต้อนรับนะครับท่านพลตรีวีระติดตามในเรื่องของกระเช้าขึ้นปูก,กระดิง่งผมอยากให้พอประชุมเสร็จนักข่าวเขาก็ถามผม นะครับว่ามั่นใจได้อย่างไรว่าจะเกิดขึ้นในยุคนี้เพราะว่ามันก็ต่อสู้กันมานานนะครับผมก็ตอบกับนักขายเล่นๆไปว่าเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของรัฐมนตรีที่ชื่อสรวนะครับคนไม่เคยเห็นกระเช้าที่จะขึ้นไปบนเขาเสาหนึ่งนะครับใช้พื้นที่แค่6.6 6คูณ6ตารางเมตร 6เมตรคูณ6เมตรทั้งหมด12จุดครับขึ้นภูกระดึงครับเดือนในการทำเอกสารที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าถ้าไม่มีอะไรที่ติดท่าอย่างช้าที่สุดเสาต้นแรกตัดต้นปีอ่ะเพราะต้นปีเจดศูนย์เนาะต้นปีเจดศูนย์แน่นอนพวกเราเช่นอย่างนะครับอาหารที่เราเนีอยเราต้องกาบน้องอหไรที่ว่า เชื่อว่าคนที่จะรู้นาที่สุดคนในที่ขนาดของเราที่่อนระยนั้นที่ผ่อน